มหาสมุทรที่กว้างใหญ่มอบปัจจัยในการดำรงชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตมากมาย และปัจจัยในการดำรงอยู่นั้นคือ ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติถูกคุกคามจากหลายด้าน การป้องกัน คุ้มครอง รักษา จึงเป็นสิ่งที่พึงตระหนักถึง โรงเรียนบ้านบางราพา ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งติดกับทะเลฝั่งอ่าวไทย หมู่บ้านบางราพามีความโดดเด่นในเรื่องทรัพยากรทางทะเล บ้านบางราพามีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ในปัจจุบันบ้านบางราพามีการลักลอบตัดไม้ป่าชายเลน จึงส่งผลให้ป่าชายเลนมีขนาดเล็กลง ส่งผลกระทบในระบบนิเวศเป็นอย่างมาก เช่น แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ และทรัพยากรทางทะเลลดลง โรงเรียนบ้านบางราพาจึงตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ จึงได้จัดทำหลักสูตรบูรณาการในกลุ่มสาระต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เห็นคุณค่า และมีส่วนร่วมในการรักษาผลประโยชน์ของธรรมชาติทางทะเล สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้สึกว่าตนเองเป็นเจ้าของทะเล สาม เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจลักษณะของภูมิศาสตร์ทางทะเลในท้องถิ่นตนเอง และทะเลในพื้นที่อื่นๆ สี่ เพื่อให้นักเรียนนำความรู้เรื่องลักษณะภูมิศาสตร์ทางทะเลในท้องถิ่นของตนเองไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การจับสัตว์น้ำตามฤดูกาล น้ำขึ้นน้ำลง ทิศทางลม แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ เป็นต้น โรงเรียนบ้านบางราพาได้ดำเนินการขับเคลื่อนด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ส่งเสริมและพัฒนาอย่างสมดุล เพื่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์ ให้อยู่คู่กับบ้านบางราพาอย่างยั่งยืน
หลังจากการเรียนวิชาบูรณาการทรัพยากรทางทะเลทำให้หนูมีความเข้าใจเรื่องทรัพยากรทางทะเลมากยิ่งขึ้น เห็นคุณค่าของทรัพยากรทางทะเล เช่น กุ้ง ปูม้า ปูดำ ที่เป็นสินค้าหลักของชาวประมงพื้นบ้านบ้านบางราพา การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอย่างมีความเข้าใจและหวงแหนทำให้ทรัพยากรทางทะเลมีอยู่คู่กับหนูทะเลชุมชนบางราพาตลอดไปค่ะ